อุ้ยนี่หน่อซ้ำแขนซ้ำแขน <laughs> โอ้ยแกอุ้ยแกอีสองหน่อนี่ไปมึงจริงๆโอ้ยใจว่ายี่มันเลยจะถอกถอกถอกโอ้ไม่ <laughs> จะหงายท้อง ดีใจได้เจอหน่อใหญ่ อุ้ยยังถึงเลย นี่ แกโอ้ย โอ้ยมดตำแตดมดตำแตดโอ้ยไม่ใช่มดตำแตดโอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่โอ้ยนี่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 หน่อคัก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  แทงเข้าไป ล้วงเข้ามาค่ะ โอ้ย หมดเลย แทงยังไงทักได้งี้ไม่รู้ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก อดเลย มาจ้ะมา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  โอ้ยตรงนู้นก็มีอุ้ย ได้หลาย โอ้ย มีดเป็นอ่อน โอ้น้ำย้อยติ้งติ้งติ้งเลย นี่จ้ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเย็นนี้นะจ๊ะอีฉันจะแกงเปิดค่ะแกงเปิดใส่หน่อไม้เอ้ยใส่ใบยะนางใส่ชะอมชะอมบ้านเรามีสวนเรามีเนาะ วิอากาศ ประเทศนอกร้อนจริงเลยเนี่ย ประเทศนอก อยู่ เอาโอ้ ยผักบุ้ง ผักบุ้งค่ะดูผักบุ้ง ดูนะพี่ ลืมใส่บิกินี่มาลืมใส่บิกินี่มาค่ะ เดี๋ยวต้องใส่บิกินี่มาเก็บผักบุ้ง ไปค่ะไปไปกลับบ้านกันพอ ไปเดี๋ยวเย็นนี้ก็จะแกงเปิดหน่อไม้ให้ กินนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ จ้า เพิ่งหัดทำจ้าเพิ่งหัดทำ YouTube